พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง ตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับผมนะแจกฮีโร่และ skin ฟรีนั่นเองนะครับทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีบริการเติมเกมในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพราะเพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน กว่าคน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
โอเคนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากเมื่อวานเนาะที่ลงคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตนะครับวันฮีโร่ ดี ซี นะครับและตอนนี้นะครับผมนะก็มีกิจกรรมสุดพิเศษจากทาง จี เอ็ม มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็คือเป็นกิจกรรมนะครับวันรับฮีโร่และ skin ของ ดี ซี ฟรีๆทุกคนสามารถรับได้แน่นอนนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่แบบเอออยากจะได้ฮีโร่นะครับครบทุกตัวของ ดี ซี นะทุกคนตอนนี้ก็มีกิจกรรมนะครับผมนะเป็นลดราคาฮีโร่นั่นเองนะครับก็คือแบบเป็นแพ็คอะทุกคนนะก็คือซื้อได้ในราคาแบบ เอ่อสองร้อยห้าสิบคูปองนั่นเองนะครับจะได้ฮีโร่ครบทุกตัวเลยนั่นเองนะครับเนี่ยจริงๆมันจะเป็นแพ็คนี้แหละแต่ว่า เออผมมีครบหมดแล้วนั่นเองนะครับจะได้ครบแบบนี้เลยประมาณสองร้อยห้าสิบคูปองนั่นเองนะครับผมและสำคัญวันนี้เนาะมีกล่องร้านมวยไทยมาด้วยนั่นเองนะทุกคนก็จะมีกล่องเก้าคูปองนะครับกล่องห้าสิบเก้าแล้วก็ซื้อราคาเต็มนั่นเองนะครับผมนะก็คือมีส่วนลดแหละแต่ว่าจะเป็นส่วนลดพร้อมฮีโร่นั่นเองนะครับผมโอเคก็กล่องนี้ผมขอบอกก่อนเลยว่าก็มีโอกาสได้เหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนั้นที่ผมสุ่มเนาะผมก็สุ่มได้จากกล่องนี้นั่นเองนะครับที่เป็น skin ของร้านมวยไทยนั่นเองนะครับกล่องนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะมาลุ้นดวงนะทุกคนก็สามารถมาลุ้นได้นะครับแต่ไม่แนะนำว่าให้ลุ้นแบบ เยอะนะครับผมนะเอาแบบแค่ประมาณสิบ ยี่สิบ สามสิบกล่องก็พอแล้วนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปอัปเดตนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมการแจกฮีโร่แล้วก็ skin กันเลยดีกว่านะครับว่ามันรับยังไงกิจกรรมแบบไหนนั่นเองนะครับก็กดมาที่หน้ารวมกิจกรรมได้เลยนะทุกคนนะกดเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนั่นเองนะครับว่าเป็นกิจกรรมของ ROV แล้วก็ ดี ซี นั่นเองนะครับระยะเวลาตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับเขาก็จะเขียนไว้นะครับว่ารับฮีโร่และ skin ฟรีนั่นเองนะครับผมนะของขวัญชิ้นสุดท้ายจากซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองนะครับแต่ว่าในนี้นะฮะเหมือนจะไม่มีฮีโร่นั่นเองนะครับจะเป็น skin ซะส่วนใหญ่เนาะทำให้ผมแบบเออน่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าเออเลือก skin ตัวไหนไปก็จะได้ฮีโร่ตัวนั้นไปด้วยนั่นเองนะครับเกิดในนี้ที่ผมคิดเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าเออมันแจกเป็นอะไรยังไงนั่นเองนะครับผมเพราะว่าดูจากในรูปเนี่ยมันจะมีแค่ skin นะทุกคนนะแล้วก็เนี่ยทุกคนรางวัลสุดท้ายเลือกรับหนึ่งจากสี่ skin นี้นั่นเองนะครับก็คือเราสามารถรับได้หนึ่ง skin นะทุกคนจากสี่ skin นี้นั่นเองนะครับก็จะมีโจ๊กเกอร์นะครับผมซูเปอร์แมนแบทแมนแล้วก็วันเดอร์วูแมนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตรงนี้ก็ลองคิดดีๆทีนึงแล้วกันนะครับเผื่อแบบว่าเลือก skin ตัวไหนไปและเราอาจจะได้ฮีโร่ตัวนั้นด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็ตัวนี้ใครที่ไม่มีฮีโร่ตัวไหนนะครับผมเราก็ไม่มี skin ตัวไหนก็แนะนำว่าให้เลือกตัวนั้นไปดีกว่านะครับผมเพราะว่าแบบเอออาจจะได้ทั้งแบบสอง สอง สองตัวในทีเดียวเลยนะครับทั้งฮีโร่แล้วก็ skin นั่นเองนะครับผมนะก็วิธีการทำกิจกรรมก็คล้ายๆเหมือนกิจกรรมที่ผ่านมาทุกคนไม่ยากทุกคนเป็นการเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยก็ปลดล็อกรับฮีโร่หรือ skin ได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับก็จะมีภารกิจรายวันด้วยนะทุกคนนี่ภารกิจรายวันนะครับก็เป็นการสะสมสายฟ้าปกติเลยนะทุกคนนะภารกิจรายวันนะฮะ มี login สะสมนะครับได้สามสิบเหรียญได้สามสิบพลังงานนะครับแล้วก็จำนวนการเข้าร่วมหมด ห้าวี ห้า หรือจานดับได้อีกสิบแล้วก็ชนะนะครับได้อีกสิบนั่นเองนะครับวันหนึ่งมันจะได้ทั้งหมดห้าสิบนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องเก็บให้ครบสี่ร้อยนะทุกคนนะไม่นานไม่ยากด้วยนะครับเพราะว่าทำทุกวันแล้วก็มีภารกิจพิเศษนะทุกคนก็คือ จำนวนการเข้าร่วมหมด ห้าวี ห้า หรือจานดับนะครับให้ครบห้าเกมนะทุกคนก็จะได้ไปอีกยี่สิบนั่นเองนะครับแต่ภารกิจนี้อาจจะมาวันเดียวนะทุกคนแต่ว่าภารกิจที่มาทุกวันก็คืออันนี้นั่นเองนะครับผมนี่ก็สำหรับใครเนี่ยครับที่ยังไม่มีฮีโร่ ดี ซี หรือว่า skin ดี ซี นะทุกคนกิจกรรมนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับที่จะสามารถรับฮีโร่หรือว่า skin ได้นั่นเองนะครับผมนะและที่สำคัญคือฟรีด้วยนะทุกคนก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมด้วยนะครับผมทำได้ไม่ยากทำได้ทุกคนด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะถ้าเกิดสมมติว่ารู้ว่าเออมีการแจกฮีโร่เป็นของ ดี ซี ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาโพสต์ในชุมชนให้ทีนึงนั่นเองนะครับว่าเออมีฮีโร่ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะได้แบบเลือกทั้งเออตัวที่ไม่มีทั้ง skin แล้วก็ฮีโร่เลยนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าตรงนี้ใครที่มีครบหมดแล้วก็อาจจะเป็นเพชรหรือไม่ก็ลูกแก้วหรือไม่ก็คัมภีร์หรือชิ้นส่วนอะไรต่างๆนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ใครที่จะเลือกตัวไหนไปคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับผมนะนี่ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับฮีโร่และ skin ฟรีของ ดี ซี นั่นเองนะครับจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแทนนะครับก็สามารถไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับก็สรุปไว้หมดแล้วนั่นเองนะฮะโอเคครับผมสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.